ตัวผมเองนะครับเป็นคุณครูนักวิจัยอยู่ละต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีลักษณะของความเป็นนักวิจัยที่จะค้นหาคำตอบก็เลยมีความคิดว่าอยากจะสร้างนักเรียนเนี่ยมีลักษณะแบบนี้แล้วพอดีมีโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายที่ต้องการจะสร้างวัฒนธรรมการวิจัยให้กับนักเรียนพอรับหลักการมาปุ๊บเนี่ยก็ มาสอน ให้กับเด็กในเรื่องของ การเป็นนักวิจัยน้อยควรทำยังไงโดยใช้กระบวนการเรียนการสอนเป็นหลักครับ ขั้นตอนในการเรียนการสอนนักวิจัยน้อยเรียนรู้โรคนะครับ ใน ในระดับแรกนะครับการนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยผมก็จะ ชวนนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับว่าสภาพอากาศตอนนี้มันหนาวเย็นผมก็ได้สอบถามกับนักเรียนว่านักเรียนพอจะรู้ไหมว่าคนในหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นโรคอะไรบ้างนะครับนักเรียนเช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้าง หนาวมากไหมลูก อ่ามากโรคที่เกิด ขึ้น ใน อ่าในฤดูหนาวนะลูกนะที่เราเคยเจอมา อ่าเคยเห็นเคยพบโรคที่หนึ่ง
โรคเบาหวานค่ะ
โรคไข้หวัดครับ โรคตาแดงครับ โรคปอดบวมค่ะ
โรค ปอดบวมนะอ่าทีนี้เราจะมาพิจารณาดูนะว่าทั้งเจ็ดโรคเนี่ย มันเกิดขึ้นเฉพาะฤดูหนาวจริงไหมอ่าโรคเบาหวานก็เลยคิดว่าเกิดเฉพาะฤดูนี้ไหมลูก อ่าไม่เกิดเนาะเพราะว่าโรคเบาหวานมันเป็นโรคที่ ใครก็ได้ที่เป็นใช่ไหมลูกไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอากาศหนาวไหม อ่าไม่เกี่ยวเนาะเพราะนั้นคุณครูจะเช็ค ผิดนะ อ่าต่อไปโรคอุจจาระร่วง เป็นเนาะฤดูหนาวนี่เป็นเยอะไหม อ่าเยอะคุณครูก็เช็คถูกนะต่อไปโรคไข้หวัดเป็นเยอะไหม ในโรงเรียนนี่นักเรียนเห็นไหมลูก อ่ามีทั้งเพื่อนทั้งพี่แล้วก็น้องเป็นเนาะ โรคปอดบวมเคยพบไหมลูก อ่าเคยพบแน่นอนเลย เป็นโดยเฉพาะเด็กตัวเป็นยังไงอ่าเล็กๆเนาะ หน้าหนาวนี่อันตรายมากเลย หลังจากที่นักเรียนเขาได้โรคที่ที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเขาแล้วนะครับเขาก็จะไปรวมกลุ่มกันตามความสมัครใจของนักเรียนที่เขาอยากอยากจะเรียนรู้โรคนั้น คนไหนสนใจโรคไข้หวัดยกมือลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูให้ที่เสกสรรไว้เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกประธานกลุ่มกัน อ่าโรคตาแดงลูกยกมือขึ้นโรคตาแดง พอนักเรียนได้รวมกลุ่มตามโรคที่เขาสนใจแล้วนะครับนักเรียนในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีการเลือกตั้งประธานรองประธานแล้วก็เลขานะครับหลังจากนั้นแล้วเขาก็จะระดมสมองกันนะครับว่าเขาอยากจะรู้โรคโรคนี้เขาน่าจะมีคำถามอะไรบ้างเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการค้นหาคำตอบซึ่งทุกคนในกลุ่มเนี่ยก็จะช่วยกันระดมสมอง
อาการโรคไข้หวัดเป็นอย่างไรคะ
อาการของโรคปอดบวมเป็นยังไงคะ
สาเหตุจากโรคไข้หวัดเกิดจากอะไรคะ อาการของโรคอุจจาระร่วงเป็นอย่างไรคะ
เราควรป้องกันโรคอุจจาระร่วงได้อย่างไร
โรคตาแดงมีอาการอย่างไร
โรคตาแดงติดต่อกันได้อย่างไร มีอาการ อย่างไร มีอาการเป็นอย่างไร
โรค
โรคอีสุกอีใสเป็นอย่างไร
แหล่งข้อมูลโรงพยาบาล
เอ๊ะโรงพยาบาลนี่ตอบคำถามเราได้ไหม ตัวโรงพยาบาลนี่ตอบคำถามเราได้ไหมลูก อ่ะได้ไหมต้องตอบคุณครูก่อนโรงพยาบาลนี่ตอบได้ไหมแล้วแล้วใครที่จะตอบคำถามเราได้ อ่ะพยาบาลเพราะนั้นเราก็ต้องเขียนเป็นใคร พยาบาลเนาะ เพราะนั้นโรงพยาบาลนี่จะเป็นใคร โรงพยาบาลนี่ต้องอยู่ตรงไหนสถานที่อ่ะดีมาก หลังจากที่ทุกกลุ่มเขาได้คำถามแล้วนะครับแต่ละกลุ่มเขาก็จะไปนำเสนอที่หน้าชั้นเรียนนะครับเพื่อที่จะ นำเสนอต่อเพื่อนในห้องว่าเขามีคำถามแบบเนี้ยเพื่อที่จะนำไปสู่คำตอบนะครับรวมไปถึงเขาจะมีวิธีการที่เขาจะไปหาคำตอบได้ยังไงสมาชิกที่อยู่ในห้องที่เป็นกลุ่มอื่นเขาก็จะช่วยเสริมช่วยเสนอความคิดเห็นว่าควรจะมีคำถามเพิ่มไหม
โรคตาแดงคำถามที่หนึ่งโรคตาแดงมีอาการอย่างไรคำถามที่สองอาการของโรคตาแดงเป็นอย่างไรคำถามที่สามเราควรป้องกันโรคตาแดงอย่างไรคำถามที่สี่สาเหตุของโรคตาแดงเป็นอย่างไร
อ่าทีนี้อ่าหน้าที่ของเราที่นั่งฟังนะลูกว่าคำถามของกลุ่มนี้ที่ครอบคลุมหรือยังอ่านักเรียนสังเกตดูคำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สองนักเรียนคิดว่าซ้ำกันไหมลูก อ่ะเพราะนั้นคำถามที่หนึ่งแล้วก็คำถามที่สองเนี่ยควรจะรวมเป็นคำถามเดียวกันอ่ะควรเพิ่มอะไรอีกอ่ะยกมือเลยลูก
โรคตาแดงมีอาการแทรกซ้อนอย่างไรครับ
อ่าโรคตาแดงมีอาการแทรกซ้อนอย่างไรอะไรขาจดลูกอ่ากลุ่มด้านหลังมีไหมลูก
ทำไมโรคตาแดงถึงเกิดในฤดูหนาวคะ
อ่ะเลขาจด
คำถามกลุ่มหนึ่งสาเหตุของโรคอีสุกอีใสเกิดจากอะไร สอง โรคอีสุกอีใสเป็นนานกี่วัน สาม อาการของโรคอีสุกอีใสเป็นอย่างไร สี่ โรคอีสุกอีใสมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่ แหล่งข้อมูล คุณหมอ พยาบาล วิธีการได้ข้อมูล สอบถาม สถานที่โรงพยาบาล
อ่ะสุทนว่าไงลูกสุทน
เราควรป้องกันโรคอีสุกอีใสอย่างไรครับ
เราควรป้องกันโรคอีสุกอีใสอย่างไรมียังลูก
ยังไม่มีค่ะ
อ่ะยังไม่มีโอเคถ้าไม่มีปุ๊บเลขาจดเมื่อนักเรียนได้เตรียมการหาคำตอบเป็นในเรื่องของการวางแผนแล้วก็ได้กำหนดในเรื่องของขั้นตอนของการไปหาข้อมูลแล้วนะครับ นักเรียนเขาก็จะเดินทางไปที่แหล่งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นที่เขาจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะกำหนดวางแผนไว้เลยว่าหนึ่งเขาจะถามข้อมูลจากพยาบาลด้วยเขาจะขอไปสอบถามกับผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นด้วยในในโรคที่ที่เขาสนใจแล้วก็มีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนั้นด้วยนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะในการที่จะมาศึกษาหาความรู้ในโรงพยาบาลวันนี้เนาะก็ทราบว่าน้องๆจะมีคำถามมาถามนะคะ
เราควรป้องกันโรคอุจจาระร่วงได้อย่างไรคะ
หนึ่งกินอาหารปรุงสุกเนาะห้ามกินอาหารที่ดิบเนาะห้ามกินอาหารค้างคืนถ้ากรณีจะเอาอาหารค้างคืนก็ต้องเก็บรักษาในตู้เย็นก่อนที่จะนำมารับประทานต้องควรอุ่นอาหารให้ร้อนนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงหน้าตึกแล้วนะคะที่จะพาน้องๆไปดูเคส
หนูขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ป่วยได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ นะคะเชิญค่ะ เนาะเดี๋ยวละอ่อนเนาะพ่อเฒ่าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเนอะอ่าก็จะมาถามพ่อเฒ่านะคะเรื่องโรคปอดบวมหน่อยเนาะ
อาปานดอลิเกียโนเจียมา
谢谢
谢谢แปลว่าอะไร
是讲嘛子，这球。
นามินิเกียว
很
มันงั้นเนอะเจียมาอามิเนียไปละ
嗯。
ฮะปะ อามิเนีย
你也没可是不是米了。
สองคืนค่ะ
อะไรสองคืนลูก
ที่เป็นมานี่สองคืนค่ะ
เป็นมาแล้วสองคืนละ
เราควรป้องกันโรคตาแดงอย่างไรคะ
เราก็ควรควรป้องกันการสัมผัส เช่นนะครับ เราไม่เอาอะไรนะครับ ใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกัน ถ้าเราใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกันหรือของใช้ร่วมกัน เอามาสัมผัสจากของหนูไปสัมผัสกับคนที่ไม่ป่วยที่เป็นโรคตาแดง แบบนี้ก็ติดได้ละ
หลังจากที่นักเรียนได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปสอบถามจาก บุคคลที่มีความรู้แล้วนะครับ เขาก็จะมาช่วยกันสรุปอีกทีหนึ่งเป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่จะนำเสนอกับเพื่อนกลุ่มอื่นซึ่งเขาไม่ได้เรียนรู้ในโรคที่ตนเองสนใจครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกกลุ่มนะครับช่วยกันเรียบเรียงข้อมูลให้มันเป็นหมวดหมู่โดยให้แต่ละกลุ่มเนี่ยตั้งประเด็นว่าอยากจะให้เพื่อนรู้อะไร เพื่อที่จะพร้อมนำเสนอให้กลุ่มอื่นเข้ามาเรียนรู้ให้เขารู้เหมือนเรา ตอนนี้โรคอะไรลูกโรคปอดบวมนะโรคปอดบวมหนูอยากให้เพื่อนรู้อะไรลูก ดูซิ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่นักเรียนได้ดำเนินการค้นหาคำตอบแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของความถูกต้องเราจะนำเสนอให้กับเพื่อนเขาได้เรียนรู้อย่างไรก็จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขานำเสนอข้อมูลแบบเรียนรู้เป็นฐานเรียนรู้เป็นฐานก็คือว่ามีทั้งหมดอยู่หกกลุ่ม นักเรียนเขาก็จะ คัดภายในกลุ่มเองว่าใครจะนำเสนอเป็นคนแรกเพราะนั้นคนแรกที่จะนำเสนอที่เป็นกลุ่มตนเองเนี่ยก็จะต้องอยู่ฐานตนเองอยู่ในแผนภาพความคิดของตนเองแล้วก็ให้กลุ่มอื่นเนี่ยเข้ามาเรียนรู้โดยใช้หลักการกลุ่มหนึ่งไปกลุ่มสองกลุ่มสองไปกลุ่มสามกลุ่มสามไปกลุ่มสี่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับก็จะมีการเวียนฐาน กลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งเขาก็จะไปกลุ่มที่สองแต่คนที่นำเสนอเนี่ยจะไม่ใช่คนเดิมละ เขาก็จะมีการเปลี่ยนตัวต้องให้สมาชิกคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มตนเองเนี่ยมานำเสนอส่วนตนเองที่เคยนำเสนอแล้วก็จะไปเรียนรู้กลุ่มอื่นก็ถือว่าเป็นการ ฝึกในเรื่องของการนำเสนอด้วยแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ โรคเรียนรู้สิ่งที่กลุ่มอื่นเข้าไปค้นหาคำตอบมาด้วยครับ
โรคตาแดงอาการ อาการเจ็บตาเคืองตา ขี้ตามาก น้ำตาไหล การป้องกัน ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด ไม่ใช้มือสกปรกขยี้ตา ปรึกษาครูพ่อพยาบาล หม
อาการของโรคปอดบวมเป็นอย่างไร
อาการของโรคปอดบวมจะมีอาการไอ ไข้สูง เจ็บหน้าอก หายใจหอบค่ะ เสมหะใสเหนียว เสมหะข้น หรืออาจจะพบเลือดติดมาก็พบได้ค่ะ
อ่านักเรียนเปลี่ยนฐานขอให้แต่ละกลุ่มนะครับเปลี่ยนผู้นำเสนอด้วยนะครับ
สาเหตุของโรคอีสุกอีใส เกิดจากเชื้อตัวเดียวกับที่ทำให้เกิดงูสวัดติดต่อโดยการสัมผัสถูกของใช้เช่นแก้วน้ำผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น
เรียนกับครูบรรเจิดสนุกค่ะ เพราะว่าได้รู้เรื่องโรคต่างๆมากขึ้น สอนให้ ตั้งคำถามที่โรคที่ตัวเองเลือกค่ะ ถามคนในกลุ่มบอกว่า สงสัยเรื่องอะไรแล้วก็จดจดจดแล้วก็พอถึงเวลาเราก็ไปหาคำตอบจากแหล่งที่ต่างๆค่ะ ที่โรงพยาบาล สาธารณสุข ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดค่ะ
ชอบตรงที่ไปหาคำถามมาได้คำตอบอะครับ ก็เป็นความรู้ที่แปลกใหม่ดีอะครับ นำเสนอตื่นเต้นค่ะ เพราะเราได้พูดที่เกี่ยวกับโรคอะไรพวกนี้ค่ะ
ชอบตรงที่สลับฐานครับ จะได้รู้เกี่ยวกับของเพื่อนๆที่เพื่อนๆทำครับ
ถ้าเรา เปิดโอกาสให้เด็กนะครับไม่ปิดกั้นเด็กในเรื่องของความคิดในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะรู้สิ่งที่เขาอยากถามตัวของครูที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้ปุ๊บหนึ่งจะต้องเป็นคนที่สามารถเป็นคนเอื้อสามารถเป็นคนที่จัดการในเรื่องของการจัดกิจกรรมออกแบบกิจกรรมให้กับเด็กส่วนคนที่จะทำกิจกรรมจริงๆเนี่ยเป็นตัวของเด็กเองแต่ครูเนี่ยเป็นคนคอยชี้แนะเพราะนั้นเด็กพวกนี้จะมีทักษะในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองครับผม